อ่ะสวัสดีครับศักดา channel ครับ มื้อนี้สิออกไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง เบิ่ง หน้าบ้าน มื้อนี้วันลอยกระทงบ่ อ่ะเชิญพี่น้องมาลอยกระทงนำกันเด้อหน้าบ้านครับ น้ำมาให้โดยบ่ต้องไปไกลแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับรถ นะครับ ท่วมล้อเลยครับ ลุยไปนี่เลิกเลยครับนี่ แต่ว่าต้องออกให้ได้ ไปพี่น้องเอาลุยเลย
เอางานเรนูตอบรับตอบทราบค่ะทีดีบัวสิบห้ากว่าสามจุดแจ้งกลับ
ไปพี่น้องวันนี้ ได้เวลาทำงานแล้วครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบสิบโมงแล้วนะครับ เอาได้เวลาออก ทำมาหากินครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กลับรถหน้าบ้านนะครับ เห็นบรรยากาศนะครับพี่น้อง วันนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่สาม นะครับวันจันทร์ที่สาม เบิ่งสภาพพี่น้องเอ้ย หมู่บ้านก็กำลังสิพัฒนานะครับ แต่ว่าก็ระบายบ่ทันอีหลีครับพี่น้องมันตกหนักท่วมเบิดทุกพื้นที่นะครับ
ด่วนเนาเมืองใหม่บางพลีสอง ไทยใหญ่มีเอกสารพาสปอร์ตครบ
เอาพี่น้อง ถึงท้องรถนะครับนี่ตก
ไปไหนจำไม่ได้แล้วประมาณสี่สิบห้ากิโลนะได้ห้าร้อย
แปะๆเลยเด้เนี่ย <laughs> มาลอยกระทงนำกันเด้อพี่น้องนะผู้เบิ่งคลิปนี้อยู่นะครับ
รถแพงก็ได้ด่วนเนา ใหม่บางพลีสอง
เป็นกำลังใจศักดา channel ด้วยการกดติดตามกด subscribe ให้ในเด้อพี่น้อง อ้าว โอ้ ออกไม้ครับมา เปิดไม้ใหม่ ไม้ตกปลาเด้ ไม่ต้องไปไกลหรอกพี่น้องเอาในหมู่บ้านนี่แหละ คอยลุยออกไปคือเขาบ่แม่นครั้งแรกหรอกพี่น้อง มันเกิดซ้ำซากมาก เทศบาลบางปูเจ็ดสิบเจ็ดนิคมบางปู นะครับหมู่บ้านซิตี้วิลเลจเนี่ย และไม่ใช่เป็นเฉพาะหมู่บ้านซิตี้วิลเลจหรอกครับ หมู่บ้านในละแวกนี้ก็ คือกันล่ะครับ และยิ่ง ซิตี้วิลเลจอยู่ในช่วงของการ กำลังสร้าง ถนนนะครับเฮ็ดคลองระบายน้ำใหม่นะครับเนี่ยมันก็เลยระบายช้าครับลำพังเครื่องสูบบ่กี่เครื่องมันระบายบ่ทันหรอก น้ำมหาศาลอีหลี นะครับ นั่นค่ะ <laughs> เออ มันรถปิกอัพกับบ่เท่าใดหรอกครับ แต่ว่ารถเก๋งนี่เอาเรื่องนะครับ ถึงท้องรถนะครับ เดือนสิบสองแล้วเด้ครับพี่น้อง เดือนลอยมือลอยกระทงเด้มื้อนี้ แม่นบ่วันที่สาม สนุกสนานกันละพี่น้อง นี่คือซิตี้วิลเลจ เทศบาลบางปู เจ็ดสิบเจ็ด รถก็แล่นได้เลนเดียวเลยพี่น้อง ไป ไปต่อพี่น้องนี่ออกมาจะถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะครับ นี่ พี่น้องเห็นนี่อย่าเข้าใจว่าคลองเด้อครับ เด้อ นี่ถนนเด้ <laughs> ถนนในหมู่บ้านซิตี้วิลเลจเด้นี่ เบิ่งครับเบิ่งเนี่ยเบิ่งรถสวนมาครับนะเห็นไหม มันต้องคอยขี่ครับในคอยขับนะครับ ในหมู่บ้าน อ่ะมื้อนี้เชิญชวนพี่น้องมาลอยกระทงนำเด้อนะครับเชิญครับซิตี้วิลเลจ เทศบาลบางปู เจ็ดสิบเจ็ด อุดมสมบูรณ์ครับ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เด้อที่ อ่ะกดติดตามกด Subscribe ศักดา channel ครับใต้บรรยากาศเห็นกันเรียวๆเลยนะครับ เสาร์วันที่สามบอกว่าเสาร์แล้วครับสิบโมงแล้ว นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับศักดา channel สวัสดีครับ